นี่คือ การนำเชื้อเห็ด ไมคอร์ไรซา มาใส่ รากไม้วงยาง วันนี้เรามีต้นตะเคียนเนาะ การพัฒนาของหลวดมาตั้งแต่เชื้อเหลว มาเชื้อโพลิเมอร์ แล้วก็มาเชื้อ รวมในเม็ดปุ๋ย ก็คือลุงหนวดจะเอา ไอ้ เม็ดปุ๋ยอินทรีย์เกรด เอ นะคือจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าแกะถุงไม้นี่จะสีดำปิดเลย นะ ตอนนี้ทำไมเป็นสีนี้ก็คือหนวดเอาเอา เอาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมาคลุกด้วยอาหารเห็ด นะฮะ แล้วก็ เอาเชื้อที่เลี้ยงทั้งแบบนี้แล้วก็แบบเลี้ยงสปอร์เอามาคลุกเคล้า กับเม็ดปุ๋ยที่ คลุกด้วยอาหารเห็ดแล้ว นะ ปล่อยให้เชื้อเส้นใยเดินเข้าไปฝังอยู่ในเม็ดปุ๋ย นะพอเสร็จเป็นเม็ดปุ๋ยมันก็จะมี เส้นใยของเห็ด เดินอยู่ฝังอยู่ในนี้แล้วแล้วลุงหนวดก็ ให้เกิดกระบวนการแห้งแห้งก็คือให้เชื้อเส้นใยนั้นจำศีลอยู่ในเม็ดปุ๋ย ก่อนจะแพ็คบรรจุลุงหนวดก็จะไปเอาสปอร์แห้ง มาคลุกเคล้าด้วยรอบหนึ่งนะ แต่ละชุดอาจจะ ได้สปอร์ไม่เหมือนกันก็คือบางชุดก็จะมีสปอร์ของ เห็ดละโงกเยอะหน่อยบางชุดก็มีสปอร์ของเห็ดเผาะเยอะหน่อยแต่โดยสรุปมันมีทุกทุกเห็ดเรียกว่าเห็ดรวมเนี่ย ทำไมรวม รวมก็เพราะว่าเห็ดพวกเนี้ย เห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดกอเห็ดผึ้งเนี่ย มันเกิดกับไม้วงยางนะโอกาสที่จะเกิดกับไม้วงยางก็คือวงก็คือต้นเดียวเนี่ยมันเกิดได้หลายเห็ดเพราะว่า เชื้อเห็ดพวกนี้มันพึ่งพากับต้นไม้ชนิดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเอาเชื้อเห็ดรวมใส่เข้าไปโอกาสที่อ่ารอบแรกต้นฤดูมันจะเกิดเห็ดเผาะเราก็ได้เก็บเห็ดเผาะก่อน ถ้าเชื้อมันเกาะรากสมบูรณ์ดีนะ พอถึงฤดูเห็ดละโงกเราก็ได้เก็บเห็ดละโงก ฤดูเห็ดก่อเราก็ได้เห็ดก่อ เห็ดผึ้งเราก็ได้เก็บเห็ดผึ้งอันนี้คือ เรารู้อยู่แล้วว่าเชื้อเห็ดพวกนี้พึ่งพากับต้นไม้ชนิดเดียวกันเราจึงได้ใส่เชื้อได้หลายอย่าง ถึงตอนนี้เดี๋ยวจะลงเชื้อให้ดู เอาแล้วลงกับต้นนี้เนาะใกล้ๆนี่แหละ ก็คือ ต้นตะเคียน นะ อย่าไปใส่โคนต้น ให้ห่างออกมาอย่างน้อยครึ่งเมตร แปดสิบเซนหนึ่งเมตรให้ดูทรงพุ่มเป็นหลัก ไอเนี่ยถ้าเอาปลายทรงพุ่มจริงๆก็ประมาณเมตรเนี่ยตรงตำแหน่งที่ลุงหนวดนั่งนี่แหละเพราะนั้นเอาเอาแถวนี้เอาพอสักประมาณแปดสิบเจ็ดสิบเซนนะ ขุดลงไปเลย ขุดด้วยเสียมนี่แหละ
ดินหน้าฝนนี่ขนง่ายนะลุง
อ้าวป้ามาดู ขุดไปเพียงแค่เจอรากนี่คือรากของตะเคียนเขา เอาออกมาจากต้นของเขาอันนี้คือรากฝอย หลุมแค่นี้พอครับ ถ้าเราใช้ ไอ้ ปุ๋ยเชื้อเห็ดรวม นะ ก่อนอื่นแล้วก็เอา นี่แหละเศษใบไม้ที่เขาอยู่เนี่ย นะ รองก้นหลุมไปก่อนแล้วก็เอา เชื้อเห็ด ปุ๋ยเชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาใส่เข้าไป แล้วก็ เอาใบไม้ปิดครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาดินกลบ จบครับ
แค่นี้
อ่าแค่นี้จบแล้วนี่เพราะว่าดินมันชื้นแล้วเราไม่ต้องรดน้ำ
ค่ะ
นะถ้าเราเราจะใส่เชื้อเนี่ยควรจะมาใส่ในช่วงที่ ฝนหยุดใหม่ๆขณะฝนตกก็ยังได้ นะใส่หมวกใส่เสื้อกันฝนมาหน่อยจะดีที่สุดเพราะว่าเขาจะได้น้ำฝนลดไปเลยพร้อมในตัว เนี่ยฮะง่ายๆไอ้นี่แบบ ไม่ปุ๋ยเม็ด ทีนี้ ถ้าเรา อยากเพิ่มความเชื่อเข้าไปอีกถ้ามีถ้ามีก็ทำ แบบลุงหนวดจะทำเนี่ยพอลุงหนวดทำเชื้อเองมันก็สามารถจะมีได้เยอะเนี่ยแล้วก็ห่างออกมากะว่าต้นใส่สามจุดก็พอแล้วนะ ตรงนี้มา ถ้าแบบ อันนี้เขาเรียกว่าแบบ full step เลยนะ ใส่เชื้อแบบ หวังผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เอาเอาหวังผลสูงสุดแล้วกันเดี๋ยวไปว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวบอกโม้อีก ก็คือเราเอาตัวเลือกทั้งสามทั้งสามทาง ตัวที่หนึ่ง เมื่อกี้เราใช้ใบไม้รองก้นใช่ไหม ตอนนี้เราใช้ ขี้วัวเลยรองก้นลงไป ขี้วัวรองก้นไป ขี้วัวนี่มันมัน ข้ามปีแล้วล่ะ อ่าแล้วก็ใส่ ปุ๋ยเชื้อไปหนึ่งกำมือ มีเชื้อน้ำ
<laughs> ใส่ มีเท่าไหร่ใส่หมด <laughs>
เรามีเชื้อมีหลายอย่างแล้วก็ใส่หลายอย่าง อ่าอันนี้ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะที่จะบอกนี่แหละใบไม้ที่อยู่ตรงนี้นี่แหละ เอาลงมา มันจะเป็นตัวช่วย ให้เส้นใยของเห็ดเดินอยู่ที่นี่ก่อนรอรอรากไม้ แล้วก็ดินกลบ เสร็จ
ง่ายนิดเดียว
อ่า เพราะเป้าหมายเราบอกบอกแล้วไงว่าเราจะเอาเชื้อเห็ดมาใส่ให้ให้รากไม้ เชื้อเห็ดมาแล้ว มูลวัวมาแล้วปุ๋ยมาแล้ว ปุ๋ยจะล่อให้ ต้นไม้สร้างรากฝอยมาหาอีก นะเสร็จแล้วก็ ปุ๋ยถ้าเป็นมูลวัว กับใบไม้แห้ง จะเป็นที่เดินของเส้นใยของเชื้อรา พอเชื้อราเดินเส้นใยดีใน มูลวัวกับใบไม้แห้งแล้วก็จะเดินไปหารากไม้ ที่รากไม้สร้าง รากฝอยใหม่เข้ามาหาด้วยกันยิงมาพร้อมกัน กระบวนการก็จะทำงานแบบสมบูรณ์ทันที นี่แหละคือวิธี ง่ายๆ เอาต้นหนึ่งสามสามจุด เปิด นี่ก็ เปิดเอาเปิดเอาลองตะขาบนะครับ <laughs> ตะขาบตอดนี่
ไม่ได้ใช้ถุงมือ
ไม่เป็นแต่อยู่เลย นี่ขุด อย่าลืมนะฮะขุดทาง หันหน้าเสียมทางนี้เราไม่ไม่ไม่หันขวางทางนี้ขวางทางนี้มันจะตัดราก เราไม่ตัดเราเปิด ให้เจอรากเฉยๆก็หันหน้าเสียมทางนี้ ก็เป็นทางทางเดินทางยาวของรากพืช แล้วก็เอามูลวัวทราย ปล่อยให้รากมาหาสร้างรากอ่อนขึ้นมา อ่าใบไม้สักหน่อยนึงก็ได้ อ่า เอาเอาตัวนั้นให้หน่อย อ่า กำเดียว กำมือเดียว ปุ๋ยเชื้อเห็ดรวม เอาถ้ามี เจลโพลิเมอร์ ถ้ามี เชื้อเห็ดแบบน้ำ พอ กบ ด้วยใบไม้ชั้นแรก และไม่ต้องไปหาที่ไหนใบของเขานี่แหละ รู้ไหมว่าต้นไม้เนี่ย เดินไปหากินไม่ได้อาหารที่เขากินก็คือ ใบของเขาเอง เขาอยู่ตรงนี้ร้อยปีเขาก็กินแต่ใบเขาทั้งร้อยปี ใบเนี่ยจะเป็นอาหารที่ดีก็คือมีไมคอร์ไรซาเชื้อราเห็ดมาย่อย ให้เป็นอาหารของเขาเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ได้เป็นร้อยปี ถ้าไม่มีคนมาทำลาย โอเคครับ ก็ ทริคพวกนี้เนี่ย จากการ ศึกษาเรียนรู้ลงมือทดลองทุกอย่างมาหมด ก็นำมาเสนอให้ให้พี่น้องเอาไปใช้กัน ก็ อยากให้ทุกคนทำนะฮะเพราะว่าถ้ามีที่ดิน เรามีป่า ป่าสร้างอาหาร เราจะมีต้นไม้ไว้สร้างบ้าน ปัจจัยสี่เราจะได้ครบหมด อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคต้นไม้ทุกชนิดเป็นยา เป็นสมุนไพร นะ เราช่วยกันปลูกป่าครับ ไอ ไม่แน่ ถ้าหากว่า มีการพัฒนาก้าวหน้ากันต่อไปเขาอาจจะเราอาจจะได้เงินจากเขาในระหว่างที่ยังไม่ตัดก็คือได้เครดิตคาร์บอนเนาะรัฐกำลังเดินเส้นทางเส้นนี้อยู่
ค่ะใช่ใช่
แล้วก็เรามีต้นทุนไว้ก่อน เดี๋ยววันข้างหน้าเราก็จะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเอ่อมี ปลูกปลูกป่าแล้วได้กินเห็ดแล้วเราปลูกสมุนไพรแจมดูสินี่ ขิงข่าตะไคร้อันนู่น